สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมมีหูฟัง B&O H95 ครับเป็นหูฟังที่ B&O ทำออกมาเนี่ยในโอกาสครบรอบ 95 ปีของบริษัทครับเดี๋ยวไปดูกันว่า B&O อัดแน่นมวลสารเทคโนโลยีอะไรเข้ามาบ้างในหูฟังตัวนี้ครับติดตามครับ สำหรับหูฟัง B&O H95 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าดูดีตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในจริงนะครับเพราะว่าภายนอกเขาเนี่ยก็คือเรื่องกล่องเก็บหูฟังที่ทำจากตัววัสดุอลูมิเนียมตรงนี้ก็ดูดีแล้วนะครับพอเปิดขึ้นมาเนี่ยโหตัวหูฟังมันถูกวางอยู่มันก็ ถ้าใครที่เป็นคนชอบอะไรสไตล์ประมาณของ B&O เนี่ยจะชอบอยู่แล้วเรื่องวัสดุเรื่องการดีไซน์อะไรเนี้ยผมชอบ B&O อย่างหนึ่งตรงที่เวลาดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นลำโพงตั้งแต่ยุค ครั้งแรกที่ผมเห็นตัว B&O เนี่ยคือแบบพวกลำโพงในยุคประมาณ 60 70 นะ พอมาเห็นในยุคใหม่ก็ยังดูดีอยู่โอเคว่าหน้าตามันก็ดูแบบเรโทรดูแบบเป็นของเก่าแต่คือมันไม่ได้ดูแบบโหล้าสมัยไปมากขนาดนั้นซึ่งตัวของ H95 ก็เช่นกันที่ดีไซน์อ่ะมันก็ดูดีในแบบของทาง B&O นี่แหละนะครับตรงนั้นแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยมันจะพับได้2ขยักอย่างที่หูฟังตัวใหญ่เป็นกันที่มันจะพับเข้าไปเนี่ยสามารถเก็บได้สะดวกนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าจะมีแตกต่างเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวของแค่ AirPods Max ของ Apple เนี่ยที่มันจะไม่สามารถพับอย่างนี้ได้นะครับพอเรากางตัวของ B&O ตัว H95 ขึ้นมาเนี่ยโหมันมีน้ำหนักอยู่ประมาณนึงตอนแรกที่จับตรงนี้นะครับด้วยความที่วัสดุเนี่ยมันคือเป็นตัวโลหะก็คือตัวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นหนังทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นหนังแท้ตอนจับก็แบบดูแบบมีน้ำหนักแต่คือพอไปดูสเปคจริงๆครับกลายเป็นว่าตัวของ H95 มีน้ำหนักน้อยกว่าตัวของ Apple AirPods Max อยู่เล็กน้อยนะครับตรงนี้ซึ่งมันกลายเป็นว่าตัวของAirPods Max ที่ดูเหมือนว่าจะเบากว่าอะไรเงี้ยแต่การว่าสุดท้ายก็คือมีน้ำหนักที่เยอะกว่านะครับตรงนั้นแล้วก็ถัดมาในส่วนของรูปร่างหน้าตาของตัว H95 เนี่ยพอกางมาตรงนี้ก็ ผมจะชอบในเรื่องเทคโนโลยีที่ใส่มาให้กับหูฟังตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเบสิกสุดก็คือตัวหูฟังตัวนี้มีตัวของ ANC หรือตัว Active Noise Cancellation เนี่ยเข้ามาในหูฟังนะครับตรงนั้นแล้วก็ตัว driver เนี่ยตามที่หน้าเว็บของทาง B&O อธิบายไว้เนี่ยก็คือเป็น driver 40 mm ไทเทเนียมนะครับตรงนี้เขาก็อธิบายไว้ว่า มันเป็นตัว driver ที่ให้เสียงตามที่เขาแบบคัดเลือกมาตามที่ B&O เนี่ยสเปคว่าอยากได้แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว driver ตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดมาที่ผมชอบในเรื่องเทคโนโลยีในหูฟังตัวนี้เนี่ยก็คือบริเวณที่ด้านนอกของหูฟังทั้งสองข้างอ่ะมันจะมีวงแหวนอันใหญ่เลยเนี่ยสามารถปรับได้ง่ายเลยด้านหนึ่งไว้สำหรับปรับเสียงอีกด้านหนึ่งไว้สำหรับปรับตัวของ ANC ครับซึ่งการปรับ ANC เนี่ยหมายถึงว่าปรับจากตัวของ Active Noise Cancellation ที่มันตัดเสียงรบกวนเนี่ยไปเป็นตัว Transparency Mode ให้มันรับเสียงข้างนอกเข้ามา ซึ่งตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราจะสามารถปรับได้ง่ายๆ เราอยากได้ตัวของ ANC เนี่ยประมาณไหนตรงนี้เราสามารถปรับวงแหวนได้เลย ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก แล้วก็เอาจริงตอนที่ได้มาก็ไม่เคยนึกมาก่อนว่าจะมีใครทำแบบนี้นะครับ ที่มันสามารถปรับได้สะดวกแบบนี้ ซึ่งพอได้ใช้งานรู้สึกชอบมากในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ในตัวหูฟังตัวนี้เอาตามที่ B&O บอกอยู่บนหน้าเว็บเนี่ยก็คือชาร์จแบตเตอรี่1ครั้งสามารถใช้งานได้สูงสุดต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 38 ชั่วโมง ในขณะที่เปิดตัวของ Active Noise Cancellation ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเซอร์ไพรส์มากว่า โอ้โห เปิดตัว ANC แล้วใช้ได้เกือบเกือบ 40 ชั่วโมงนี่แบบถือว่าแบตเตอรี่มีประสิทธิภาพดีทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าลองคิดดูว่าถ้าเราไม่เปิดตัวของ ANC เนี่ยมันจะใช้งานผมว่าอาจจะมีเฉียดๆประมาณสัก 50 ชั่วโมงก็ได้ถ้าไม่เปิด ANC นะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคของตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ในการใช้งานจริงของหูฟังตัวนี้เนี่ยพอสวมใส่อะไรต่างๆปุ๊บ ผมอันดับแรกเลยก็คือดูก่อนเลยด้วยความที่มันเป็นโลหะเป็นอะไรมันหนักหัวไหมมันแบบมีน้ำหนักอะไรไหมตอนใส่อะไรเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้รู้สึกครับ ถ้าจะมีรู้สึกเนี่ยก็จะเป็นตัวนมหูฟังที่พอเป็นหนังมันก็จะแบบโหมันอยู่แบบกับหูเราแล้วมันก็จะแนบชิดไปประมาณหนึ่งตรงเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันเงียบดีนะครับตรงนี้เท่าที่ผมทดลองเนี่ยในเบื้องต้นในเรื่องของ ANC เนี่ยถามว่ามันตัดเสียงรบกวนได้ไปเยอะไหมก็ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั่วไปนะครับก็คือถ้าออกไปเดินถนนเนี่ยก็ตัดเสียงได้ประมาณสัก 80-85% เราก็ยังได้ยินเสียงจางๆอยู่เสียงรถเสียงอะไรเงี้ยเสียงมอเตอร์ไซค์ที่มันวิ่งดังๆมาเนี่ยเราได้ยินเสียงจางๆอยู่ ซึ่งตรงนี้เราก็ปรับตามชอบเลยว่าเราอยากได้ยินหรือไม่ได้ยินยังไงนะครับตรงนั้นพอเข้าไปอยู่ในรถไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันก็ถ้ายังไม่ได้เปิดเพลงเราก็ยังได้ยินเสียงตอนที่แบบรถไฟฟ้าเคลื่อนตัวยังได้ยินเสียงรางรถไฟฟ้า ที่มันเคลื่อนตัวไปอยู่จางๆนะครับตรงนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวของ B&O H95 ทำได้นะครับในเรื่องการฟังเพลงของตัว H95 ตัวนี้ถามว่าเสียงมันดีไหมสำหรับผมเสียงเนี่ยยังคงให้เสียงที่ดีเสียงตัวเสียงเบสเสียงใหญ่เนี่ยเป็นเสียงที่ละมุนนะครับตรงนี้เสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยมาลูกใหญ่แต่คือมันไม่ได้แบบโหเป็นลูกแบบตุ้มตุ้มแบบ ผมมักจะใช้คำว่าเสียงมันไม่ได้วัยรุ่นมากอย่างนี้ดีกว่าเสียงมันจะแบบละมุนละมุนแล้วก็เสียงเบสเนี่ยจะค่อนข้างทอดยาวนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบในเรื่องเสียงของตัว B&O นะครับส่วนเสียงกลางเสียงร้องของตัว H95 ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีโอเคนะครับเสียงกลางดูชัดดีแล้วก็เสียงไม่ได้คมบาดหูอะไรเสียงจะค่อนข้างให้ความละมุนนะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบในเรื่องเสียงของตัว B&O อยู่แล้วนะครับตรงนี้โดยรวมสำหรับผมกับตัวของ H95 ในเรื่องเสียงเนี่ยผมถือว่าถ้าคุณเป็น fanboy ของทาง B&O อยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่มีอะไรต้องกังวลครับเสียงยังคงให้มิติเสียงที่ดีหรือถ้าเรา สมมุติว่าเปิดกล่องมาแล้วแล้วเราฟังเนี่ยเราไม่ชอบ character เสียงที่เป็นเขาเซตมาให้จากโรงงานเราสามารถไปปรับได้จากในแอปเพิ่มเติมนะครับว่าเราอยากให้เป็นโทนเสียงแบบไหนให้เป็นโทนเสียง warm กว่านี้ให้เป็นโทนเสียงที่มัน light กว่านี้เนี่ยอันเนี้ยเราสามารถไปปรับในแอปได้นะครับส่วนเรื่องการควบคุมอื่นๆนะครับนอกจากตัววงแหวนที่ใช้ปรับระดับเสียงกับตัวปรับระดับ ANC แล้วเนี่ยอื่นๆก็จะเป็นลักษณะที่ใช้ตัวนิ้วเนี่ยไปแตะสัมผัสนะครับที่หน้า contact ของตัวด้านนอกของหูฟังนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัว Touch Control นะครับตรงนี้เท่าที่ผมใช้งานเนี่ยลักษณะที่เป็น Touch Control ทุกๆ ครั้งมันจะต้องทำความคุ้นเคยในแต่ละดีไซน์ของหูฟังก่อน ซึ่งของ B&O เขาจะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยก็จะคล้ายๆกันกับในหูฟังอื่นๆด้วยตรงเนี้ยถ้าใครที่ใช้งานต่อเนื่องมาสักรุ่น 2 รุ่นเนี่ยพอมาเจอตัวเนี้ยมันจะทำความคุ้นเคยไม่ยากแต่ถ้าข้ามแบรนด์กันมาเลยเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมีจังหวะที่แบบทำความคุ้นเคยตอนยกนิ้วก่อนว่าอ๋อมันประมาณไหนอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็จะแตกต่างกับการที่มีปุ่ม physical กดจริงๆนะครับตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมใช้งานนะครับสำหรับตัว B&O H95 ตัวนี้เนี่ยก็ทำความคุ้นเคยอยู่ประมาณสัก 2 วันก็แบบลองยกนิ้วดูว่าปกตินิ้วเรายกมาแล้วมันอยู่ประมาณไหนของหูฟังตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยพอทำความคุ้นเคยเสร็จแล้วเนี่ยตัวการสัมผัสต่างๆ พอเลื่อนไปมาตรงนี้ก็อยู่ในระดับที่ตอบสนองที่ดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามีการหน่วงหรือว่าช้าแต่อย่างใด เมื่อดูว่าพอผมเลื่อนไปหรือแตะไปเนี่ยตรงเนี้ยคำสั่งมันขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ตรงนี้ก็บอกกันไว้ให้ฟังครับ ส่วนเรื่องอื่นๆในการใช้งานตัวหูฟัง H95 ตัวนี้นะครับ ถ้าจะมีอะไรต้อง mention ถึงเนี่ยผมว่าก็จะเป็นเรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์ที่ ทำได้อยู่ในระดับกลางๆ ถ้าเทียบกับหูฟังอื่นๆ ทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยู่ในระดับประมาณเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าอยู่ในห้องเงียบๆแบบนี้โอเค อันเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่พอออกไปข้างนอกเนี่ยด้วยความที่เสียงในเมืองของกรุงเทพมันมีเสียงดังอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นมันก็จะดูดเสียง รอบๆเนี่ยเข้ามาอยู่ประมาณหนึ่งตอนที่คุยเนี่ยเสียงเราก็จะถูกเสียงพวก ต่างๆเนี่ยสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยกลบเข้าไปด้วยนะครับ ตอนที่คุยเนี่ยปลายทางก็อาจจะได้ยินเสียงเราไม่ชัดเป็นช่วงๆ อันนี้ก็mention ถึงกันไว้นิดนึง แต่รวมๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เนี่ยภาพรวมในเรื่องเสียงในเรื่องการสวมใส่อะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะครับ ถ้าจะมีอื่นๆเหรอที่ผมรู้สึกว่าโหมันแบบอยากทำให้เล็กลงกว่านี้อีกหน่อยนึงเนี่ยด้วยความที่หูฟังมันตัวใหญ่มันทำให้กล่องเก็บอะมันใหญ่ไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพกทั้งตัวหูฟังแล้วก็กล่องไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามันจะเทอะทะไปนิดนึงเพราะว่าตัวกล่องมันมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับตรงนั้นแต่โอเคว่าในเรื่องของหูฟังไซส์ประมาณนี้ถ้าพับได้อะไรประมาณนี้มันก็หนีไม่พ้นครับที่ตัวกล่องเก็บเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยนะครับรวมๆสำหรับผมนะครับกับตัวหูฟัง B&O H95 ตัวนี้โอเคเรื่องเสียงอันนี้ผมไม่ได้มีประเด็นอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ การใช้งานทำได้ดีแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเนี่ยคือไอ้ตรงวงแหวนปรับเสียงปรับตัวของ ANC ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับถ้าจะมีmention ถึงเป็นอย่างสุดท้าย ผมว่าก็คงเป็นเรื่องราคาที่ ราคาของตัว B&O H95 ตัวนี้มันโดดออกไปอยู่พอสมควรนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 35,900 โดยประมาณถ้าผมจะไม่ผิด อันเนี้ยก็ไม่ใช่หูฟังที่แบบโหอยู่ดีแบบจะเดินไปซื้อแล้วแบบตัดสินใจได้ง่ายนะครับ อันนี้เนี่ยใครสนใจใครที่เป็นแฟนเสียงของ B&O เนี่ยลองไปฟังเสียงกันดูก่อน ลองไปดูเรื่องวัสดุต่างๆเนี่ยว่าถูกใจหรือเปล่ากับตัวของ B&O H95 ตัวนี้นะครับสำหรับผมเองกับตัวของ B&O H95 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัว H95 ตัวนี้ หรือเคยไปลองฟังเสียงแล้ว หรือซื้อมาใช้งานแล้วเนี่ยมาบอกเล่า 90 กันบ้างนะครับ ว่าชอบไม่ชอบยังไงบ้างครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ